สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Upskill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน เกด สุกฤตา ปรีชาว่อง Learning Innovator ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้และ Sales Training วันนี้พอดแคสต์ของเราจะมาคุยกันเรื่องงานฝากที่กลายเป็นงานประจำทำยังไงดีนะคะ คาดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็คือว่างานฝากหรือว่างานที่อยู่นอก Job Description ไปๆมาๆนะคะ ตอนแรกไม่ได้เขียนอยู่ในสโคปของงานของเราด้วยซ้ำ แต่มันกลายเป็นงานที่เราจะต้องทำประจำไปเฉยเลย แล้วประเด็นก็คือว่าเมื่อเราต้องทำงานเหล่านี้มากขึ้นเนี่ย กลายเป็นเราไม่มีเวลาในการทำงานประจำนะคะ หรืองานตาม job หน้าที่ของเรา และมันทำให้ Workload เพิ่มมากขึ้น สุดท้ายเราก็ไม่ไหว และอาจจะทำให้เกิดสภาวะ Burnout หรือว่าความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้นะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ ว่าถ้าเราเจอปัญหานะคะ เกี่ยวกับว่างานฝากที่กลายเป็นงานประจำ เราจะทำยังไงดีนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะคะ ว่างานนี้มันเป็นงานที่มีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ หมายความว่างานนี้มันมีผลต่อตัวเรานะคะ ต่อทีม และต่อ KPI หรือว่าต่อผลขององค์กรยังไงบ้างนะคะ เพื่อเราจะได้ดูว่าจริงๆแล้วงานชิ้นนี้เนี่ยนะคะ มัน ส่งผลต่อเรามากน้อย แล้วก็เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำมันจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเราพบว่าโอเค เราวิเคราะห์และงานนี้เป็นงานที่สำคัญมากๆ และก็เป็นงานที่ส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเราและผู้อื่น รวมไปถึงงานนี้เป็นงานที่จำเป็นจะต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยซ้ำเนี่ย แปลว่าจริงๆแล้วงานนี้ควรจะมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ทีนี้เราอาจจะมาพิจารณาอีกนิดนึงว่างานนี้ถ้ามันต้องมีคนรับผิดชอบที่ชัดเจนเนี่ย มันตรงกับหน้าที่และสโคปการทำงานของ Job Description จริงๆของเราหรือไม่ ซึ่งมันอาจจะตรงก็ได้นะคะ แต่มันไม่ถูกนับไว้ตั้งแต่แรก อันนี้อาจจะเกิดจากการประเมินค่างานผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดในกรณีนี้เนี่ย เราสามารถไปเจรจานะคะ กับหัวหน้างานของเราว่าโอเค เรางานเนี้ยกลายเป็นงานประจำที่เราต้องทำแล้วนะ เรามองว่ามันจะต้องถูกนับในส่วนที่เป็น KPI หรือว่าถูกนับในส่วนการประเมินผลงานของเรานะคะ และอาจจะมีการบริหารจัดการหรือจัดสรรงานใหม่ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับตำแหน่งงานที่เราทำ หรือถ้าในกรณีที่เรามองว่างานฝากชิ้นเนี้ยจริงๆเราไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะ เป็นงานของแผนกอื่น แน่นอนเราก็ต้องไปเจรจาต่อรองกับหัวหน้างานของเราเช่นเดียวกันนะคะ ว่างานชิ้นเนี้ยมันเป็นงานประจำและมันควรจะเป็นคนรับผิดชอบในฝ่ายนี้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ support นะ ในฐานะที่เราทำมาก่อนหน้านี้ เราน่าจะมีความเชี่ยวชาญ หรือมีทักษะมาบ้างแล้ว เราอาจจะสามารถสอนงานหรือว่ากระจายงานหรือถ่ายทอดงานให้เขาได้นะคะ แต่ถ้าในมันเป็นกรณีที่งานฝากชิ้นนี้เป็นงานชั่วคราวเนาะอาจจะเป็นโปรเจกต์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอันนี้เราอาจจะมาดูอีกทีนึงว่าเราจะบริหารจัดการเวลาของเราอย่างไรในการทำชิ้นนี้เพราะว่าถ้าเราทำงานเหล่านี้ได้ดีนะคะนั่นหมายความว่าข้อดีที่จะเกิดกับตัวเราก็คือเราได้ฝึกฝนทักษะใหม่ๆแล้วก็เราได้ฝึกในการทำงานเนาะที่มันแตกต่างหลากหลายมากขึ้นอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเองด้วยนะคะและเผลอๆถ้าเราทำชิ้นนี้ได้ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็นผลงานที่น่าสนใจของเราที่เป็นโอกาสที่จะทำให้เจ้านายเนี่ยโปรโมทนะคะหรือว่าเห็นว่าเรามี potential หรือมีความสามารถไปด้วยก็ได้นะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องไปเจรจานะคะกับหัวหน้างานเนาะในกรณีที่เรามองว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่งานเราโดยตรงนะคะอย่างที่เกดกล่าวไปนะคะสิ่งที่เราจะต้องมีให้เขาด้วยในการที่เราจะไปพูดคุยเนี่ยเราอาจจะมีข้อเสนอแนะแนวทางนอกจากที่เราจะบอกว่างานชิ้นนี้มันดูแล้วเหมาะสมกับ แผนกอื่นหรือว่าตำแหน่งอื่นมากกว่าหรือจริงๆแล้วมันควรตั้งแผนกใหม่หรือตำแหน่งใหม่ขึ้นมาก็แล้วแต่นะคะเราอาจจะมีการจัดทำเนาะ process หรือว่า workflow ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานนี้เพื่อนำไปเสนอและทำให้เขาเห็นภาพได้อย่างชัดเจนอันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะในการที่จะเอาไปใช้ในการต่อยอดในอนาคตนะคะแล้วก็การที่เราจะถ่ายงานตรงนี้ให้กับคนอื่นเนี่ยมันจะได้มีผู้รับมอบเนาะอย่างชัดเจนตามที่เราคิดว่า สิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะคืออะไรนะคะ ข้อสำคัญที่สุดค่ะของงานฝากเหล่านี้นะคะคือว่าเราก็ต้องกลับมาประเมินตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยมีนิสัยของการไม่กล้าปฏิเสธด้วยหรือเปล่าแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธงานนะคะแต่เราต้องมาวิเคราะห์ตัวเราด้วยว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ สามารถที่จะบริหารจัดการตนเองได้ดีแค่ไหนในการบริหารจัดการทั้งเนื้องานแล้วก็เวลานะคะรวมไปถึงเราเนี่ยต้องกลับมาดูตัวเราด้วยว่าในส่วนที่เรารับงานมาแต่ละชิ้นเนี่ยนะคะ ตัวเรานะคะมีศักยภาพหรือว่ามีความสามารถเนี่ยในการบริหารจัดการมันอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายถ้าเรามองว่างานชิ้นนี้นะคะมัน อาจจะไม่ได้ ตรงกับเรานะคะตามตำแหน่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรายังสามารถเจรจากับหัวหน้างานของเราได้นะคะแต่แน่นอนมันต้องมีเหตุและผลเนาะนะคะแล้วก็อย่าคิดว่าเราต้องเป็น The แบกตลอดนะถ้าเราคิดว่าเราเป็น The แบกเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะไม่กล้าปล่อยงานให้คนอื่นแล้วเราก็จะรับงานฝากจนสุดท้ายเราก็ทำไม่ไหวกลายเป็นว่างานของเราที่ทำเนี่ยไม่ใช่งานตามตำแหน่งแต่งานกลายเป็นงานฝากทั้งหมดและก็จะสร้างปัญหาให้กับเราในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ลองนำเทคนิคต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เนื้องานก่อนเบื้องต้น การดูผลกระทบนะคะ การนำ เขียนเป็นข้อเสนอแนะเนาะ ถ้าเกิดในกรณีที่งานนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรง หรืออาจจะเกี่ยวกับเราโดยตรงก็ตามนะคะ และนำไปคุยกับหัวหน้างานด้วยเหตุและผล เราเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำมาสู่การสามารถคลี่คลายปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการที่เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ